คำเตือนคลิปนี้อาจมีคำหยาบหรือคำไม่เหมาะสม ขอให้ท่านผู้ชมดูเพื่อความบันเทิงและเพื่อความสนุกเท่านั้น
กราบสวัสดีครับผมนะครับอยู่กับผมเองตัว SYZ นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาอยู่ใน map Area 51นะครับผมนะวันนี้ผมจะมาเล่น การที่เรานั้นได้มาอยู่ในที่แอนเดีย51นะครับเราต้องมาเอาตัวรอดในแอนเดีย51นะครับผมนะครับ โอเคก่อนที่เราจะไปรับชมก็ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กูด้วยนะ นะครับติดตามถึง20เมื่อไหร่ครับเดี๋ยว ก็จะมีอะไรแจกก็ แล้วแต่กูแล้ว นะครับผมนะ ไม่รอช้าก็จะลงไปเลยแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าไอเดีย51นะเอาจริงแบบนี้ผมเคยเล่นตั้งนานแล้วแหละ แบบนี้ผมเล่นมา2ปีแล้วผมเล่นมา2ปีแล้วแหละแต่ว่าผมเล่นไม่เบื่อนะมันสนุกดีอะ จะมาเป็นไอ้เขียวนี่นะครับผมว่าไม่รู้ว่า คือไอ้คลิปที่แล้วเนี่ย <laughs> มันเสียงดังมากๆเลยนะคือผมยัง ไม่มีไมค์นะครับผมแบบว่าเสียงมันดังมากๆเลยนะผมก็พยายามที่จะลดเสียงครับผมพยายามที่จะให้แบบพูดให้มันแบบฟังชัดๆหน่อยครับผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะเสียงดังหรือเปล่าเนาะ เฮ้ยอะไรวะ โอ้ยชีดโอ้โอ้พระเจ้าโอ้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 กูมีแล้ว ผมต้องหาปืนก่อนครับปืนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกเฮ้ยซอมบี้กูเจอซอมบี้ เอ้ยจะมาเอากูจะมาเอากู ผมต้องวิ่งผ่านก่อนครับตอนนี้ซอมบี้มันจะมาไอ้เหี้ยซอมบี้มันจะมาเอากู โอ้ยโอ้พระเจ้าโอ้ ผมเจอไอ้นั่นน่ะผมเอาปืนไม่ได้ว่ะ เพื่อนหายไปไหนหมดวะโอ้ โอ้พระเจ้าโอ้โอ้ชีดโอ้อย่าเอากูอย่าเอากู ไอ้แกอย่ามาเอากูโอ้ no โอ้ no อย่ามาเอากูอย่ามาเอากู เอ้ยเพื่อนมึงช่วยกูด้วยเอ้ยเพื่อนกูเจอเพื่อนแล้วว่ากูจะเจอเพื่อน เฮ้ยเพื่อนกูไม่มีปืนว่ะไปเอาปืนก่อนไหม เราต้องวิ่งตามเพื่อนครับผม นั่นไงเจสัน โอ้โหเยอะด้วยเฮ้ยเพื่อนไม่มีปืนว่ะ เฮ้ยเพื่อนแบกกูหน่อยนี่เอออย่างนั้นแหละ ความมังของอีพิกนะครับผมนะ โอเคสวยสวย ผมไม่รู้นะว่าเสียงดังเปล่าซอมบี้ วิ่งพากูไปเอาปืนดี หรือพากูไปเอาปืน เกมนี้ผมเซียนแล้วนะครับผมเกมนี้ผมโคตรเซียนอะบอกเลย ผมเล่นเป็นแล้วผมรู้ว่าปืนผมว่าปืนมันอยู่ไหนหมดนะเฮ้ยไม่ปืนต้อง ไปนู่นดิ ถ้าจะเอาปืนไปตรงนี้ มันจะมีปืนลูกซองอยู่ครับผมเนี่ยปืนลูกซอง นะปืนลูกซองครับผม เฮ้ย นะครับผม เฮ้ยอะไรวะตกใจหมดเลย ทีนี้ผมเซียนแล้วนะไม่ต้องแปลกใจหรอก จะดูข้างหลังให้นะ นี่ปิดด้วยปิด แล้วก็พลังระวังหน่อย เฮ้ยตกใจหมดเลย อันนี้หรือจะเป็นปืนอะไรวะ เป็นปืนอะไรวะนี่ผมกูก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วส่วนตัวผมชอบเล่นปืนนี้มากกว่า เพราะอะไรที่ผมก็ไม่รู้นะ มา เดี๋ยวกูคุ้มกันให้ เพื่อนไม่หายไม่หมดวะ เพื่อนไม่หายไปไหนหมดวะเนี่ย ไอ้ปีกนี้เจ้ะ เพื่อนไม่หายไปไหนหมดเนี่ยอันนี้อยากรู้ เพื่อนไม่หายไปไหนหมดเฮ้ย ระวังข้างหลังดิกูเสียข้างหลังเอาไว้ก่อน เฮ้ยเอ้ยไม่ได้เอ้ย กูสากหัวโอ้จีดโอ้เจ้าโอ้กูอยากเกม อีพิกสกินอีพิกใช่ไหม แน่นอนครับว่ากูอุ๊ย ประตูเปิด ฮะ เอาขึ้นดิ
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะคิดว่ามึงเฟี้ยว
ขึ้นโอ้ขึ้นทำไมมึงไม่ขึ้นโอ้ทำไมมึงไม่ขึ้นไอ้เด็กโง่ ขังแม่งเลย ยังปกติเดียวผมปิดประตูไว้ก่อน เอาเฮ้ยเจสันนี่โอ้โหมึงดักเลยโอ้ใจเย็นครับพี่ใจเย็นใจเย็น เพื่อนไม่หายไปไหนหมดวะ เพื่อนหายอ่ะโอ้เซิร์ฟอย่างน้อยอ่ะ โอ้ผมขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟนะ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟไปนะครับผมก็ว่าเซิร์ฟนี้คนเยอะมากอ่ะ เซิร์ฟนี้คนเล่นประมาณ81คนนะครับเซิร์ฟนี้มันจุได้แค่100คนนั้น81คนจะว่าเยอะมาก ว้า เฮีย ไอ้หมา ตกใจหมดเลยโอ้โหขอโทษที่เสียงดังอันนี้กูตกใจจริงเนี่ย โอ้โห โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะ เฮ้ยทำไมเซิร์ฟนี่มันคนน้อยจังวะ1 2 3 4 5 6 7 8อุ้ยแบกคนเองไงเหี้ยกูเห็นในเซิร์ฟแม่ง81คนหมายความว่าไงวะ โอ้ไม่ยุติธรรมเลยวะ เซิร์ฟมันคนเล่นน้อยอ่ะโอ้แม่งเซิร์ฟแม่งโกหกกูอ่ะ เจ้าหมูออกไปผมจะตายป่าวะ โอเค เมื่อกี้ตกใจมากเลย นี่มันไม่ขึ้นนี่กูอ่ะเกลียดเกมนี้ อ้าวขึ้นละ เฮ้ epic มากเลย ใช่ เรามาโผล่ที่ไหนไม่รู้นะเดี๋ยววิว เรามีนี่ด้วยอยากเปลี่ยนอ่ะขอเปลี่ยนได้ปะ โอ้เปลี่ยนไม่ได้อ่ะทำไมมันเปลี่ยนไม่ได้ ไม่รู้วะ เฮ้ยอย่าปิดเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้าง ขวาซ้ายซ้ายดีโอเคซ้ายดี มันน่าจะเป็นน้ำยาวิเศษ มันอาจจะมีสิ่งลึกลับอะไรก็ได้นะ ประตูมันเยอะมากเลยอ่ะเราจะไปที่ประตูกัน อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรวะ ห้องทดลองปะ นี่สารเคมีครับผม ไปกันต่อไป ผมว่าต้องมีสิ่งประหลาดเอาจริง อุ้ยเจอปืน ว้าว เจอปืนแบบบ้าปืนโหดๆเลยนะ โอเคกลับมา เรากลับทางไหนเนี่ย กลับทางนี้โอเค คือขออนุญาตขึ้นไปก่อนแล้วกัน มานะ มาปุ๊บก็เจอกับไอ้นี่เลยว่ะ โอ้ยเจอ มาดิ มาดิ เฮ้ยเพื่อน เพื่อน หลังมึงอ่ะ ไอ้เวน แกไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับกู มี เฮ้ยน้ำก็เป็นเรือ ปีโอ้โห กลัวเหี้ยอะไรวะมันดิมาดิกูกลัวมึงอะกลัวมึงเหรอกูไม่กลัวมึงหรอกโอเคกลัวแล้วไอ้ปีที่แบบนี้ สวย จะมีดไหมโอเคยังมีผู้รอดชีวิตอยู่ไป อ้าว มา เกลียดมึงเกลียดมึงไอเลียนหน้าไอเลียน ซี ด่าไม่ลงเลยว่ะ ตอนนี้เพื่อนกำลังโดนตายอย่างน่าสงสารเจสัน เฮ้ยปีปืนแบบเพื่อนทำไมวะ โอ้ตัว ช่วยกูด้วยเพื่อนมึงช่วยกูด้วยเพื่อนมึงช่วยกูด้วยมึงช่วยกูก่อนเพื่อนมึงช่วยกูก่อนโอเคนะ ตัวใครตัวมันนะเพื่อนเขา อีปิก เพื่อนเป็นไงบ้างวะเฮ้ย เพื่อนเป็นไงบ้างวะด่วนดิ นี่โอ้กูเกลียดไอ้นี่กูเกลียดไอ้นี่ ศพเยอะมากเลยไปเอาปืนก่อนดีกว่า เอาไปเอาปืนก่อนดีกว่า เราเน้นเอาปืนเว้ย เน้นเอาปืนเน้นเอาปืนเน้นเอาปืน เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มีตัวมาตัวมาตัวมากูไปเก็บ ปืนเก็บ เพื่อน
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควย
เพื่อนอย่าลงมาอย่าลงมาโอ้เพื่อนแม่งเพื่อนบอกก็ทำไมกูต้องแตกคนแรกด้วยวะ ผมต้องไม่เอาปืนนั้นให้ได้ครับผมจะไม่เอาปืน มึงเลิกฆ่ากูซะ ฝั่งนั้นมันมีตัวแล้วผมก็ต้องหนีกัน ผมจะไปเอาปืนนะ มึงอย่ามาขวางควางกู โอ้ยสัตว์เจอกูยายแกนี่ กูยายแกนี่ไม่พอกูเจอไอ้นี่อีกต่างหากไอ้เนื้อมึงอย่าฆ่ากูอย่ามาฆ่ากูโอ้กูยายกูยายไอ้กูยายไอ้กูยายเวน มาเขาที่บอกจริงไงกูไม่เล่นแล้วไม่ต้องเล่นอะไรตอนนี้กูเจอตัวตลกเฮ้ยไม่จ้าโอ้ยสงสารกูบ้างเด้อเฮ้ยล็อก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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนมึงช่วยกูหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงช่วยกูหน่อยใจเย็นครับพี่ใจเย็นใจเย็นผมไม่อยาก โอ้โหโอ้โหมาเต็ม มาครบกันเลยมากันครบนะมึงอ่ะแล้วกูมีปืนเมื่อไหร่มึงแตกมึงขี้แน่บอกไว้ก่อน อันนี้ปิดประตูอันนี้ปิดประตู เอาแตกแล้วเหรอสวยแตกไปซะ โอ้โหไม่รอดแล้วกู ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยดิ จุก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 เป็นไงล่ะจับจุกของกูเนี่ย กูจุกโหดปะล่ะนายไม่มีสิทธิ์โอ้ว้าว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  เมื่อตายอย่างน่าสงสารไม่ใช่แค่กู นายไม่มีสิทธิ์ออกจากที่นี่ เสียงอะไรวะ โอ้ แอมเบชกวาว
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยมึงเฟี้ยววะ มึงเจอกู กูนวดมึงด้วยหมัดกูเนี่ย
อะไรวะ
พยายามหาหีขาว
เฮ้ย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 เพื่อนเอา แม่งโปอ่ะโอ้แม่งโปอ่ะมันโป โอ้กูเจอตัวนี้นั่นมันอะไรวะ นั่นมัน SCP นั่นมัน SCP อะไรวะ SCP ตัวอะไรไม่รู้นี่กูจะตายโอ้โหโอ้โหมาเป็นกองเลยมาเป็นกอง เฮ้ยผมไม่มีปืนอ่ะเกมแม่งไม่ให้ปืนกู ผมไม่มีปืนแล้วตอนนี้เพื่อนก็กำลังกับฆ่ากันมันอย่างน่าสงสารนะครับผม จะลองไปอยู่นี้ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เอ้ยปักล็อกมาเร็ว เอ้ยมือเอ้ยไอชิปะเป็นหลอด โอ้โอ้ชีตโอ้ my god โอ้โอ้พระเจ้าโอ้โอ้ชีตโอ้ โอเค ผมไม่มีปืนผมจะไปเอาปืนอ่ะ ภารกิจคือผมต้องไปเอาปืนสักหนึ่งปืนให้ได้ครับถ้ากูเอาปืนได้กูจบคลิปเลยมา ดึมดึมโอ้โหไม่ต้องไปเอาปืนแล้วมึงด่ากูสักขนาดนี้โอเคโอเคกูปิดคลิปโอเคกูยอมแพ้กูยอมแพ้
มาเลย ไอติมติด มาม่าติดมาเลย